การให้คำปรึกษา ของอาจารย์หรือว่าข้อแนะนำไปเนี่ยแตกต่างจาก คอลัมน์อื่นๆมันจะมีเยอะๆนะคะ
เหมือนกับศิลานีอ่ะพูดง่ายๆแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างของดิฉันก็คือว่า
ค่ะ
ดิฉันพยายามที่จะพูดให้กำลังใจนะคะแล้วก็ให้เขาบอกให้เขารู้ว่าธรรมะของพระเจ้าเนี่ยช่วยเขาได้อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่นะที่มันไม่ดีอ่ะบางคนอาจจะคิด ฆ่าตัวตายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้ว มันก็ไปเรื่อยๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือปี 4คือปี 4เนี่ยเหตุการณ์หลังเหตุการณ์6 ตุลาเนี่ยดิฉันก็ ทั้งที่เป็นคนที่เรียกว่าพลังมากเนี่ยในช่วงที่ทำงานนี้แต่พอมาเจอเหตุการณ์ทางการเมืองนี้ดิฉันก็ทรุดเลย
อืม
ทรุดเลยความเจ็บปวดเนี่ยมันเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็เหมือนทุกข์มาก
แล้ว เข้ามาแบบเป็นก้อนทุกข์ที่มัน
ค่ะ
อืม
หนักมากเลย จบธรรมศาสตร์ดิฉันไม่สนใจที่จะรับปริญญาอะไรแต่อะไรแล้วก็บอกกับแม่บอกว่า ขอให้หนูไปปฏิบัติธรรมคือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยดิฉันบวชแล้ว
อืม
<laughs> ถ้าเป็นผู้ชายไม่มีปัญหาแต่ทีนี้ความเป็นผู้หญิงแล้วก็อยู่ในสังคมเป็นลูกของคนจีนด้วยมันไม่ใช่ง่าย
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะที่จะตัดสินใจแต่ว่าด้วยความที่เป็นคนเด็ดเดี่ยวแล้วก็ลุยอ่ะก็เลยคิดว่า เราไป ก็ไปบวชเนี่ยบวชชีพราหมณ์
กิจการของ
ไม่